รีวิวผลโมจิ skill แรกเป็นแบบนี้ skill ที่สองเป็นการเหวี่ยงนะ skill ที่สาม จะทำให้เป็นวงล้อแล้วก็ทุ่ม skill สุดท้ายคือ ulti มันจะมีมือหลายๆมือมาชนกัน skill F หรือว่า skill สุดท้าย แต่ไม่ skill สุดท้ายเป็นการ skill เคลื่อนที่ มัน จะกลายเป็นวงล้อโดนัทแล้วก็ วิ่งในน้ำไม่ได้ แต่ว่าถ้าใช้เผ่าปลามันจะวิ่งในน้ำได้ และนี่คือผลโมจิไม่ตื่น